นะครับ signal แล้วก็โซนนะต่างๆเนาะเดี๋ยว ฝากให้เลยนะครับ ถ้าเราปั้นพอร์ต buy stop พุ่งเลยครับบอกแล้วว่าจากเนี่ยพี่ได้ก่อนอย่าเกินสามร้อยนะตรงนี้มันสี่ร้อยจุดประมาณเนาะเพราะงั้นไม่เกินสองร้อยแล้วกันเพราะมันสูงแล้วนะครับเรารอ sell ดีกว่านะครับข้างบน <laughs> จุดเขามันจะ sell แล้วไงนะครับผมว่านะณวันนี้เนี่ยณช่วงกลางวันแล้วกัน แต่กลางคืนก็ไม่แน่ข่าวนะครับตอนนี้ตอนนี้ sideway ครับพันพันเนี่ยหลุดขึ้นแล้ว อ่ะอย่างนี้เดี๋ยวผมจะ buy แล้วครับเดี๋ยวผมต้องสับแล้วเดี๋ยวสัญญาณเข้าครั้งแรกเนี่ยตอนที่เขาอินดี้เขียวเนี่ย นะครับยืนยันด้วยแท่งเทียนเนาะทะลุเปิดมาปิดราคาปิดแท่งเทียนทะลุเส้นอินดี้ขึ้นมาได้ครับเราก็ buy แล้วยืนยันด้วยแท่งเทียนนะครับ ยังวิเคราะห์วางแผนเทรดทำกำไรสดๆแบบนี้แหละนะครับเฮ้ยเฮ้ยจะได้กำไรไหมฟ้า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 ตึ๊ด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  <laughs> อุ๊ยอุ๊ยดีดอุ๊ยดีดนะทองคำครับมาดีครับน้องๆเดี๋ยวถ้าขึ้นปิดยืนเหนือนี่ได้นะ sell ซ้ำอีกทีนะอันนี้ปล่อยไปก่อนเพราะเผื่อเขาเบรกนะฮะ <laughs> ยังไม่ผ่านนะตรงนี้ โอเคเพราะฉะนั้นนะโซนก็เอาโซนไปประมาณนี้ก่อนนะครับ sell กับ buy buy มีสองจุดตอนนี้เดี๋ยวเราอุ๊ยอุ๊ยกำไรแล้วครับพี่ๆโอ้เหรียญหนึ่งมาแล้วค่ากาแฟผมบอกแล้วได้ค่ากาแฟแน่นอนนะ <laughs> โอ้แต่กาแฟแพงแล้วเกินนะกาแฟแก้วหนึ่งร้อยกว่าบาทสองร้อยเข้าไปแล้วนะกับสามร้อยนะทุกคน เพราะงั้นต้องมีประมาณห้าหกเหรียญเนี่ยได้ค่ากาแฟ <laughs> จริงๆ เอส แอล ก็ตูดแท่งเทียนนะครับพี่ๆเนาะก็ได้แหละนะ ไม่ต้องไอ้นี่มา เผื่อร้อยจุดก็ได้เอาหนึ่งเก้าแปดศูนย์เหลือสักเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าอ่ะประมาณนี้เจ็ดเก้าห้าศูนย์อ่ะผมเอาเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าแล้วเหรอ เจ็ดเก้าห้าศูนย์ก็ประมาณนี้นะเจ็ดเก้าเจ็ดเก้านะ สดครับพี่ทีสวัสดีครับสวัสดีพี่ด้วยนะครับมาใครมาแล้วถามได้นะใครอยากปรึกษาคู่ไหนติดขัดอะไรยังไง อ่ะสวยงามตามท้องเรื่องแต่ถ้าไม่คล่องก็ใช้อินดี้เปลี่ยนสีได้ครับสำหรับมือใหม่ทำกำไรได้เลยง่ายๆนะครับมันก็จะมีเขียวแดง buy sell ให้นะครับไปแนวหรือเปล่านะฝากด้วยนะพี่เทรดสดถ้าง่ายได้ทุกวันแบบนี้แหละแต่ผมวันนี้ผมมาวิเคราะห์วางแผนนะการทำกำไรในตลาดเทรดทองคำสกุลเงินไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่การพนันแต่เราต้องมีความรู้ มีการวางแผนมีกลยุทธ์นะครับมีการอัปเดตสรุปผลเหมือนทำธุรกิจไม่ใช่วันนี้แพ้ก็ปล่อยช่างมันเดี๋ยวเอาใหม่เว้ยนู่นนี่คือต้องสรุปผลการเทรดให้ชัดเจนนะครับพี่ฝากตรงนี้ด้วยนะครับ ตึ๊ดกำไรไหมครับพี่กำไรไหมครับค่ากาแฟมาแล้วนะครับพี่พี่ หิวอ่ะหิวอ่ะอุ้ยหกเหรียญอุ้ยเจ็ดเหรียญอุ้ยแปดเหรียญเก้าเหรียญอุ้ยสิบเหรียญจะเอาไหมครับจะเอาไหมครับเอาไหมครับเอาไหมครับสักร้อยจุดดีไหม ขอบคุณครับพี่บวกสิบแปดเหรียญนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ยังพุ่งแบบจบกลัวที่ไหนหรอกจาน ใจเย็นเป็นเจ้าพ่อครับใจร้อนอ่ะ สายเรียบนะฮะ บอกเลยอย่าไปเทรดตามเจ้านะเพราะเราจะล้มเจ้านะครับเออเป็นไงบอกแล้วอยู่กับโค้ชเอ็มเทรดล้มเจ้านะฮะแต่จริงๆมันก็มีหลักการคิดแบบเขาเรียกว่าจริงๆเขาเรียกภาษาแบบเทรดว่าเจ้านะผมไม่ได้บอกว่าเจ้าแล้วสิบเหรียญครับยี่สิบเหรียญครับกำไรไหมครับน้องๆเทรดสดให้ดูสดๆแบบนี้แหละ นะครับใครทันบ้างนะผมเอาออกร้อยจุดก่อนสิบเหรียญนะค่ากาแฟวันนี้สามร้อยบาทเช้าๆนะครับอินดี้เส้นเดียวก็เสียวได้ ปล่อยไปก่อนนะครับ ง่ายไหมพี่เทรดอินดี้เส้นเดียวกำไรได้เลย ไม่เก่งไม่คล่องเนี่ยถึงไม่บอกว่าอยากเรียนรู้อยากฝึกเนี่ยเขาทำลายแนวแล้วถ้าเขาปิดแท่งนี้ยืนยันเขียวโป๊ะเมื่อไหร่นะครับ <coughs> เดี๋ยวเจอกัน <laughs> เนี่ย แต่ชุดนี้จะไม่ขึ้นใหญ่แล้วนะครับ แต่ถ้าเขาปิดเขียวโป้งอีกผมก็จะซ้ำบายเขาอีกนะครับ แค่นั้นเอง แต่อย่าลืมนะครับเอาออกไม่เกินสองร้อยจุดเท่านั้นนะเพราะว่าเขาขึ้นมาไกลแล้วเดี๋ยวเราจะรอ sell กันแหละอยู่ที่ว่านะครับ โซนนี้จะหยุดไหมนะครับ ถ้าไม่หยุดก็นู่นเลยโผล่ไปนู่นเลยนะ โอเคครับสวัสดีครับพี่สวัสดีพี่บุญยศักดิ์ครับสวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับผมก็สองร้อยจุดครับพี่พี่เอ้าซัดสิอย่างนี้เตรียมเอ้ยอยากขึ้นใหญ่นะเก็บออกนะครับเพราะไม้มันสูง นะครับเอาไปเอาไปเอาไปนะครับ เอส แอล ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเขาพักย่อตัวเรื่องเรื่องอ่ะ เขาจะดีดอีกแค่ไม่เกินแท่งสองแท่งหรอกเดี๋ยวเขาจะพักย่อโป๊ะป้าโป๊ะป้ากลับมานะใจเย็นนิดนึง <laughs> จริงๆถามว่าทำไมผมถึงตามต่อผมไม่ได้เก่งหรือเทคนิคนะเป็นเทคนิค พี เอ ประสบการณ์นะครับเนาะที่ฝึกฝนสะสมเรียนรู้มาอีกสามเหรียญครับจัดไปดิครับน้องๆกำไรอีกแล้วอะครับ จริงๆจะมาวางแผนให้นะทิศทางเนาะสรุปกดออเดอร์สักนั้นอ่ะอย่าลืมโซนมันด้วยนะครับพี่ๆฝากด้วยฝากด้วยที่เหลือเดี๋ยวสัญญาณนะส่งให้ในกลุ่มเหมือนเดิมนะ สี่เหรียญห้าเหรียญหกเหรียญโอ้โหโอ้โหอุ้ยไม้บนเก็บออกนะพี่ผมเก็บออกหนึ่งไม้ครับไม้บนนะครับ เหลือไม้เดียวนะตอนนี้ กำไรพอใจก็เก็บนะ